ก็ F ของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ไม่รู้ความลับหรือเปล่าก็มีทุเรียนต้นไม้
ครับ
แล้วก็มีอาหารทะเล
เต็มสิบคิดว่าให้ความละเอียดของตัวเองกี่คะแนน
ครับ โอ้ถ้าน้องผมว่ายี่สิบเลยครับถ้าความเห็นของน้องนะ
โอ้โห ครับ
ถ้าถามผมเนี่ยสักเจ็ด เรื่องของการจัด priority ของชีวิตตั้งแต่เกิดมาเลยก็ว่าได้คือครอบครัวเนี่ยจะให้ความสำคัญกับภาระหน้าที่เราก็ต้องจัดสรรเวลาให้กับครอบครัวให้กับสิ่งรอบตัวเราด้วยสมัยนี้คนเรามันมีความต้องการที่มันไม่เหมือนกันก็คือ generation gap นี่แหละดังนั้นเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนมากๆว่าองค์กรจะไปไหน
หลาก หลาย และนี่คือ Edu รู้ไว้ใช้ชีวิตไม่ตกขอบไปกับ ETDA และผมตะพิภูพุ่มแก้วกล้าครับ สวัสดีครับ ผมตะพิภูพุ่มแก้วกล้านะครับ และนี่คือ Edu รู้ไว้ใช้ชีวิตไม่ตกขอบไปกับ ETDA รายการพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปอัปเดตเทรนด์ดิจิทัลแบบ Entertainment นั่นก็คือสนุกแล้วก็มีสาระเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้ทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกดิจิทัล คุยกับใครก็รู้เรื่องแบบไม่ตกขอบตามคอนเซ็ปต์ของรายการเลย คราวที่แล้วนะครับเราพาทุกท่านไปพูดคุยกับพี่ใหญ่ของน้องๆในค่ายเพลงที่กำลังมาแรงมากๆ อย่างพี่โดมจารุวัฒน์แต่ว่าคราวนี้ครับใน อี พี นี้ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายนะครับของซีรีส์หรือว่าซีซั่นนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับพี่อีกคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ ETDA โดยตรง ท่านเป็นพี่ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังน้องๆในหน่วยงานของ ETDA เรียกได้ว่าเป็นหัวเรือใหญ่ผู้กำหนดทิศทางการดำเนินงานของ ETDA คอยแก้โจทย์นับร้อยนับพันที่ผ่านเข้ามาตลอดหลายปี ด้วยการดำเนินงานที่เรียกว่าโอ้โหเข้มข้นแบบสุดๆละเอียดในทุกขั้นตอนทั้งในมุมของ regulator แล้วก็ยังมีในส่วนของ promoter ด้วย สี่ ปีที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับการผลักดันโดยพี่ชายคนนี้ มันจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แล้วก็ความน่าสนใจในมิติไหนบ้าง ใน อี พี สุดท้ายนี้กับชื่อ อี พี ที่ว่าชีวิตแบบใดคือชีวิตแบบ Digital Facilitator ท่านจึงไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เพราะว่า อี พี นี้เราจะไปพูดคุยกับพี่ชัย หรือว่าดรชัยชนะมิตรพันธ์ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ETDA ตอนนี้ท่านนั่งอยู่ในพอดแคสต์หรือว่ารายการของเราแล้ว ใน moment ที่ผมเชื่อว่ามันจะพิเศษสุดๆ ไม่เคยมีใครได้สัมผัสมาก่อน ถ้าไม่ใช่คน ETDA จริงๆ ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่น้อยคนนักจะรู้แล้วก็ก้าวต่อไปของ ETDA หลังจากที่ผ่านมา สี่ ปี และหลังจากนี้อีก สี่ ปีข้างหน้า เอาละครับ เรามาคุยกับพี่ชัยกันดีกว่า ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับพี่ชัยแล้ว สวัสดีพี่ชัยครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกท่าน ซี อี โอ ดรชัยชนะว่าพี่ชัยได้นะ
ได้เลยครับ
ครับผม หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อ ETDA มาบ้าง แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ครับ
ETDA ดีพอ
ครับ
เดี๋ยว อี พี นี้จะขออนุญาตให้พี่ชัยพาไปทำความรู้จักกับ ETDA ให้มากขึ้น
ครับ
แต่ก่อนอื่นคุยตัวตนพี่ชัยนิดนึงครับ คือแน่นอนว่าเป็น ซี อี โอ ของ ETDA ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าเท่าที่ผมทราบมา พี่ชัยน่าจะเกิดในยุคอนาล็อก <laughs> ถูกไหมครับก็เลยอยากจะถามว่าจริงๆแล้วตัวตนของท่าน ซี อี โอ ของพี่ชัยเองเนี่ยเป็นเป็นบุคคลแบบเป็น
ครับ
analog person หรือว่าเป็น digital person มากกว่ากันหรือว่าเป็น hybrid
ครับเกิดมาในยุคอนาล็อกจริงๆครับ
ครับ
แต่ว่าก็มีความสนใจในความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เลยเลือกเลือกเรียนนะครับที่จะเรียนในสาขาของเทคโนโลยีครับแต่ว่าผมก็ไม่ทิ้งความเป็นอนาล็อกครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็อยู่บ้านก็วางโทรศัพท์เอาไว้แล้วก็ขุดดินทำสวนครับเช้ามาวันจันทร์ก็จะเล็บเลอะติดดินเพราะว่าไม่ล้างไม่สะอาด
ครับ
นะก็พยายามที่จะทำดีท็อกซ์บ้าง
อืม
นะครับแล้วก็อยู่พยายามที่จะใช้เวลากับครอบครัวบ้างครับ
ครับเห็นว่าพี่ชัยจบวิศวะปริญญาตรีปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกาปริญญาเอกไปจบที่ดุยสบวกที่เยอรมนีเรียนวิศวะสายแบบคอมพิวเตอร์ตลอดเลยป่ะครับ
เยี่ยม อ่าเป็นวิศวะสื่อสารครับ
สื่อสารแต่มันก็จะต้องเรียนเกี่ยวกับดิจิทัล
ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่เป็น
ฮะ
Digital Communication
เออแล้วพอเข้ามาทำงานจริงๆมันเป็นด้านนี้โดยตรงไหมครับเพราะว่าเห็นว่าก่อนหน้านี้อยู่ที่ เน็กเทค
ครับ
ครับ
ครับก็งานมีความหลากหลายมาก
แล้วความรู้สึกแวบแรกที่ต้องย้ายมามาเป็นหัวเรือใหญ่ขึ้นมาเป็นผู้นำของ
ครับ
เอ็ดด้า ตอนนั้นรู้สึกยังไงฮะและมีโอกาสแบบแชร์สิ่งเหล่านี้กับน้องๆไหมหรือว่ามาแชร์ใน
ครับ ครับ
อี พี นี้กับเราเลย
ครับก็มันเป็นประสบการณ์ที่พิเศษนะครับว่าเรากำลังจะต้องมา นำองค์กรนะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนมากๆว่าองค์กรจะไปไหนอันนี้คือโจทย์ที่สำคัญ ไม่งั้นเนี่ยทุกคนก็จะอยู่ใน เรือของเรารถของเราแบบที่ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกัน
อืม
นะครับมันก็ทำให้ความรู้สึกอาจจะตื่นเต้นหรือว่าไม่สนใจเหนื่อยๆดังนั้นเนี่ยโจทย์แรกที่ต้องทำมันก็คือต้องรู้ว่าเราจะไปไหนกัน
อ๋อ
ต้องให้ทุกคนรู้
ทำให้น้องๆตื่นเต้นและอยากไปกับเราครับ
ครับ นะมันก็เป็นโจทย์ที่ยากเพราะว่าหนึ่งเราต้องรู้โจทย์ว่าเราจะไปไหน
ครับ ครับ
นะฮะ
ในฐานะที่พี่ชัยมาเป็น ซี อี โอ ของ เอ็ดด้า แล้วผ่านการทำงานร่วมกับน้องๆร่วมกับทีมลีดหลายๆคนแน่นอนว่าแต่ละคนก็มีความคิดมีมุมมองหลากหลายจริงๆแล้วอยากถามว่าในมุมของผู้นำของ
ครับ
ซี อี โอ คิดว่าจริงๆแล้วพี่ชัยมีมุมมองการทำงานกับน้องๆในองค์กรเป็นยังไง
น้องๆในองค์กรก็จะมีความหลากหลายอยู่หลายอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอายุนะครับก็จะมีทั้งที่อายุมากกว่าผมอายุที่น้อยกว่าผม แล้วก็เด็กเพิ่งจบใหม่เข้ามานะครับเรื่องของ
ครับ
พื้นฐานทางการศึกษาประสบการณ์การทำงานก็มีความหลากหลายเรามีคนที่มาจากทั้งสายวิทย์และสายศิลป์ในการทำงานนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะทำงานกับทุกคนเนี่ยก็ต้องมีความเข้าใจกัน
อืม ครับ
เราก็ต้องเข้าใจน้องในทีมน้องในทีมก็ต้องเข้าใจเราเราก็ต้องพยายามที่จะประคองให้ทั้งหมดมันไปแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกัน
ครับ
ว่าเราจะไปที่ไหน
อืม
พอมันมีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ถูกใจไม่ชอบใจมันก็ถูกวางลง
ครับ
เหมือนกับเราอยู่ในครอบครัวถ้าเรามีสามีภรรยาเราก็เลือกที่จะมองข้ามสิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนข้อบกพร่อง
อืม อืม
แล้วเราก็เลือกที่จะเอาจุดที่ดีจุดแข็งของเขาเนี่ยมามาทำงานมันก็จะมีความสุขในการทำงานมากขึ้น
ครับเพราะมันไม่มีทางที่จะ happy ไปทุกเรื่อง
ไม่มีทางแต่แต่เราต้องหาสิ่งที่มัน
มันเป็นไปไม่ได้
happy ด้วยกัน
เต็มสิบคิดว่าให้ความละเอียดของตัวเองกี่คะแนน
ครับ โอ้โห
สิบห้าไม่ใช่ ให้เท่าไหร่ครับ
โอ้ถ้าน้องผมว่ายี่สิบเลยครับถ้าความเห็นของน้องนะ
โอ้โห ครับ
ถ้าถามผมเนี่ยในวันแรกที่เข้ามาทำงานเนี่ย
ครับ
คงจะซักคงคงจะเต็มสิบ
ครับ
แต่ถึงวันนี้เนี่ยผมว่าหย่อนลงไปเหลือสักเจ็ด
ทำไมหย่อนอ่ะ
เพราะว่าอันที่หนึ่งคือเราต้อง delegate งาน
ครับ
เราต้องให้ทีมทีมบริหารเราเนี่ยมี authority ในการทำงาน
อ๋อเป็นวิธีบริหารที่ดี
คือถ้าเราไป
ควบคุมหมดเลย
จำจีจำชัยดูนู่นดูนี่ทุกสิ่งอย่างเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีโอกาสในการทำงาน
อืม
ใช้ความคิดในการทำงาน
ครับ
มันต้องกลายเป็นความคิดของเราทั้งหมดไหม
อืม
มันมันก็
เห็นด้วย
มันจำเป็นต้องหย่อน
ครับ
เพื่อให้มันเกิดการขยายและมันเกิด
ครับ
diversification ของไอเดียของความคิดของกิจกรรมของการทำงาน
ครับ ทีนี้มากันที่ในมุมที่ผมเชื่อว่าผู้นำทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะบริหารองค์กรไหนก็ตาม คือสิ่งที่หนักใจ และมองว่าเป็นสิ่งที่ยากเป็น difficulties ในฐานะผู้นำ เอ็ดด้า เนี่ยนะครับต้องนำทีมกับน้องๆ จุดไหนที่พอผ่านมาแล้ว รู้สึกว่าโหเนี่ยยากที่สุด แต่ปลดล็อกมันได้ เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย
โจทย์ที่ยากอย่างที่บอกครับคือทำความเข้าใจและทำภาพให้ชัดว่าโจทย์ของประเทศในเรื่องของ Digital Economy Digital Infrastructure
ครับ
Digital Ecosystem เนี่ยมันคืออะไร
อืม
อันนี้เป็นโจทย์ที่ยากมากแล้วก็ทำมาสักพักละบางส่วนเริ่มเคลียร์ขึ้นชัดขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเรากำลังงมเข็มในมหาสมุทรคำถามคือคุณเป็นผอ. เอ็ดด้าคุณอยู่มาตั้งสี่ปีแล้วคุณยังไม่รู้อีกเหรอว่า Digital Infrastructure มันควรจะเป็นอะไรก็ต้องสารภาพว่าผมก็ยังไม่เห็นภาพทั้งหมดเพราะมันจะต้องเป็นภาพที่ทุกคนช่วยกันสร้างช่วยกันทำ
อืม แล้วอีกอย่างนึงที่ผมอดสงสัยไม่ได้ เพราะว่าทุกองค์กรจะเจอปัญหาเดียวกัน คือเรื่องของ generation gap
ครับ
ต่างวัยต่างความคิดต่างอารมณ์
ครับ ครับ
ต่างความรู้สึก
ครับ
เรื่องนี้บริหารจัดการยากไหมครับ
ยากมากครับยากมากผมขอสัมภาษณ์พนักงานทุกคนด้วยตัวเองตอนเข้ามาเราก็จะได้ฉายภาพให้มันแม่นยำมากที่สุดเขามาอยู่เนี่ยเขาจะเจออะไร
อืม
แล้วองค์กรเนี่ยต้องการอะไรจากเขา
ครับ
แล้วองค์กรกำลังจะทำอะไรในประเทศไทย
อืม
เราแล้วเราก็ผมชวนทุกคนเนี่ยวางแผนไปด้วยกันนะครับเอ่อคือผมเชื่อในการสื่อสารเราต้องสื่อสารกันก็ตั้งแต่วันวันที่มีการสัมภาษณ์เลยผมก็ถ้าผมไม่ลืมเนี่ยผมจะตั้งคำถามว่าในชีวิตเนี่ยต้องการอะไรอีกสามปีต้องการทำอะไรอีกห้าปีต้องการทำอะไร
อืม
แล้วเราจะไปจุดนั้นด้วยกันได้ยังไงสมัยนี้คนเรามันมีความต้องการที่มันไม่เหมือนกันก็คือ generation gap นี่แหละ
หลาก หลาย ครับ
ใช่ไหมครับเด็กๆเนี่ยไม่มีแล้วล่ะทำงานหนักเงินเดือนน้อยเหมือน generation X
อืม
นะครับเด็กก็ต้องการทำงานหลากหลายมีอาชีพเสริม
มีเวลาว่าง
มีเวลาว่างอยู่กับแฟน
เงินเดือนเหมาะสม
อ่าครับก็ซึ่งมันก็ก็ดี
อืม ครับ
เราก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเราก็พยายามยืดหยุ่นมากขึ้นอย่างเช่นมี work from anywhere
อืม
ตอนนี้ เอ็ดด้า ก็ work from anywhere ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้าว
ให้อยู่ในดุลพินิจของพี่ๆหัวหน้าทีมว่าคุณไปคุยกันในทีมเลยว่าคุณจะเจอกันสัปดาห์ละกี่ครั้งก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ้ยน้องคนนี้ส่งงานโอเคไหมตรงเวลาไหมคุณภาพโอเคไหมถ้าได้ ตามสบายเลย
อืม
แต่อย่างน้อยถ้าเป็นในมุมองค์กรเนี่ยเจอกันเดือนละครั้งนะครับก็มาเจอกันเล็ก get together day อย่างล่าสุดเราไป get together กันที่วัดวัดชลประทาน
ครับ
นะครับก็นิมนต์พระเนี่ยมา มา มาเหมือนกับ
ให้พร
ให้หลักการในการทำงาน
อ๋อให้หลักคิด
ให้หลักหลักการหลักคิดในการทำงานคุณจะต้องมีสติมีสมาธิทำงานไปทำไมมีวิธีการจัดการตัวเองจัดการเวลาทำยังไง
ครับ ครับ
เป็นต้น
เออ
นะครับ
ถามตรงๆว่าพี่ชัยผ่านบทบาทมาแล้วทั้งคนทำงานนะครับไต่ระดับขึ้นมาเป็น
อ่า ครับ
ซี อี โอ ณ วันนี้เป็นสามีเป็นคุณพ่อบทบาทเหล่านั้นตกตะกอนรวมกันมาแล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้จากบทบาททั้งหมดมันคืออะไร
ครับ เรื่องของการจัด priority ของชีวิตนะครับมันเป็นเรื่องที่ใช่ครับใช่จำเป็นจำเป็นมากนะครับตั้งแต่เกิดมาเลยก็ว่าได้คือครอบครัวเนี่ยจะให้ความสำคัญ
ลำดับความสำคัญ
กับภาระหน้าที่ นะฮะภาระหน้าที่หมายถึงตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยหน้าที่เราคือเรียน พ่อแม่ก็บอกตั้งใจเรียนช่วยงานที่บ้านก็ตามเวลาที่เหมาะสมที่มีนะครับให้ความรับผิดชอบเราก็ได้รับการบ่มเพาะลักษณะแบบนั้นมาดังนั้นเนี่ย ตั้งแต่เด็กมาคือหน้าที่มาอันดับหนึ่ง พอเริ่มมีครอบครัว มันมันมันไม่ใช่แบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องจัดสรรเวลาให้กับครอบครัวให้กับสิ่งรอบตัวเราด้วยนะครับแล้วเราก็ บางทีก็หลงลืมละเลยถึงคุณพ่อคุณแม่เราเพราะว่าเขาบิ้วเรามาแบบว่า duty first บางทีเราก็หลงลืมละเลยเขาไปบ้างพอเรามีครอบครัวเป็นตัวเองก็ทำให้เราหวนคิดกลับไปว่าเออแปลว่าเราก็ต้องมีเวลาให้กับพ่อแม่ครอบครัวเราด้วยแล้วก็ลูกที่ตามมานะครับซึ่งเขาก็ต้องเวลาต้องการเวลา
ครับ อืม
แล้วพนักงานเองก็ต้องการเวลาที่ไม่ใช่เวลางาน
อืม
ในการที่จะ engage เขาให้เราเข้าใจเขาว่าความต้องการชีวิตคืออะไร
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันต้องเอา สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาเป็นองค์ประกอบในการจัดลำดับความสำคัญของการใช้ชีวิตของการทำงานนะครับแล้วปัจจุบันนี้รายได้ของพนักงานองค์กรของรัฐเนี่ย จะทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อหลังเกษียณได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็ก็เป็นโจทย์ที่มันก็อยู่ใน background
อืม
เราก็ต้องพยายามคิดว่าถ้าเอ็ดด้าเลี้ยงเขาไปแบบนั้นไม่ได้เนี่ยแปลว่าเราจะต้องปล่อยเขาไปเพื่อให้ชีวิตของเขาเนี่ยได้มีโอกาสเติบโตก้าวกระโดดได้ดีขึ้นแล้วเราก็หวังว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นหลังเกษียณ
อืม อืม ครับ
เป็นต้น
ในมุมส่วนตัว จะเห็นว่า เอ็ดด้ารวมถึงพี่ชัยเนี่ยทำงานกับแพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับในหน่วยงานเพื่อไปช่วย support หน่วยงานอื่นๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นถ้ามาแตะในมุมที่ไม่เกี่ยวกับงานมากนักเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัว พี่ชัยใช้แพลตฟอร์มอะไรมากเป็นพิเศษไหมครับช้อปปิ้งออนไลน์ไหมเล่นโซเชียลไหมคือพูดง่ายๆว่าใช้ช่องทางอะไรบ่อยๆและมองเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในนั้นบ้าง
หลายคนจะไม่ค่อยรู้ผมก็ไม่ได้บอกใคร <laughs> ไม่ได้โฆษณา
ว่า
ว่าว่าใช้อะไรบ้างเนาะก็
ครับ
อีคอมเมิร์ซเนี่ยก็ ซื้อของเอ่อเป็นประจำ
เป็นประจำด้วย
เป็นประจำ
ครับ
ก็จะมี partner ก็คือภรรยา
ครับ
จะเป็นคนคอยบอกว่ามันมีโปรโมชั่น
ครับ
<laughs> เราก็ก็ต้องบอกว่าเราเราเราก็ต้องดูว่าเราต้องการอะไรแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตะกร้าเนาะแล้วก็ถึงเวลาภรรยาเราก็จะเตือนเราว่าเออมันถึงวันแล้ว
ครับ
ไปเก็บคูปองคูปองอะไรมาให้เรียบร้อยก็ทำเหมือนทุกคนแหละฮะ
ครับ
นะครับเพราะว่ามันสะดวกใช่ไหมฮะแล้วก็เราเวลาก็ไม่ค่อยมี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีเล็กๆน้อยๆแล้วก็ browse browse เนาะ
อืม
อ่าแล้วก็แล้วก็สะสมไปดังนั้นเนี่ยการซื้อของออนไลน์เนี่ยก็เป็นกิจกรรม
ครับ
ถามว่าเคยซื้อของออนไลน์จากไม่ใช่แพลตฟอร์มที่เป็น e-commerce ไหมก็ซื้อเป็นประจำนะครับโซเชียลมีเดีย
ครับ อืม
ไลฟ์ก็เคยซื้อนะครับ
อืมเคย F ของเหมือนกัน
เคยครับ
อ๋อไม่ธรรมดาครับ
คือก็ก็ยัง F อยู่เนี่ยครับทุกวัน <laughs> ภรรยาบอกเลิกได้แล้วของเต็มบ้านแล้ว
<laughs> เออครับ ครับ
นะครับก็ก็ยังดื้ออยู่
ครับ
นะครับโซเชียลมีเดียก็ใช้แต่ว่าไม่ไม่ ไม่มีใครรู้แล้วก็แล้วก็ผมใช้ในเชิงเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์
ครับ ครับ
มากกว่าที่จะนำเสนอความเป็นตัวตนของเรา
แล้วเคยถูกโกงไหมเพราะว่าต้องยอมรับว่า digital scam ในบ้านเรามันเยอะสั่งของไม่ได้ของโอนเงินไปแล้วของไม่มาหรืออื่นๆเคยเจอไหมครับ
ครับ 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 ครับยังไม่เคยเจอด้วยตัวเองอาจจะถือเป็นโชคก็ F ของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ไม่รู้ความลับหรือเปล่าก็มีทุเรียน
ครับ
แล้วก็มีเอ่ออะไรนะต้นไม้
ครับ
แล้วก็มีเอ่อออกอาหารทะเล
ครับ
นะฮะก็
นี่พี่มีเวลาดูเหมือนกันนะเนี่ย <laughs>
<laughs> นะ
เพราะของพวกนี้ต้องตั้งใจดูนะมันต้องแข่งกับคนอื่นบางทีแอปไม่ F ไม่ทันนะ
ใช่ใช่ใช่ มันก็จะมีเวลาของมันบางทีมันก็จะมาแบบช่วงค่ำๆอะไรบ้างอ่า
ครับ กลางคืน ครับ
เราก็จะมีฐานลูกค้าเขาเนาะ
ครับ
ลูกค้าตอนบ่ายลูกค้าตอนเช้าลูกค้ามาตอนดึก
ครับ
บางคนก็ขายถึงตีตีหนึ่งตีสองก็มี
ครับ
นะครับก็ก็ใช้บ้าง
ครับ
มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าว่า ตอนนี้มันทำอะไรกันอยู่
อ่า
แล้วอ่ามันอาจจะมีปัญหาอะไร
ครับ
นะครับก็เห็นว่าหลายอย่างมันทำได้ดีได้อัตโนมัติมากขึ้นอย่างเรา
อืม
F ของมันบางร้านก็ร้านที่มันก็ดูด
อืม
ดูดเลยอัตโนมัติ
ครับ
บางร้านก็ไม่มีต้องมีคนมาจด
อืม
ใช่ไหมมันก็แล้วแต่ทุนทรัพย์แล้วแต่การเข้าถึงเทคโนโลยี
ครับแล้วแต่ทุนทรัพย์ในการพัฒนาหลังบ้านของแต่ละทีม
ครับแล้วก็การเข้าถึงด้วยใช่ไหมบางทีเข้าถึงแต่ไม่มีทรัพย์ก็ใช้ไม่ได้
ครับ ครับ อืม
บางคนมีทรัพย์แต่ไม่รู้
อืม
นะครับก็ก็ไม่ได้ใช้
งั้นถามนิดนึงในฐานะผู้อำนวยการในฐานะผู้นำของ เอ็ดด้า ตั้งแต่วันที่พี่ชัยเข้ามาดำรงตำแหน่งจนถึงวันนี้นะมันผ่านไปสี่ปีเศษๆแล้ว
ครับ
เห็นว่าดิจิทัลของประเทศไทยเนี่ยมุมมองของพี่ชัยนะมันถูกพัฒนามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ประเทศไทยในปัจจุบันก็ดูเหมือนว่าจะมีวิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีที่ ที่ในส่วนที่พัฒนาเนี่ยไปได้ไปได้ช้า แต่ในส่วนที่เป็นการใช้งานเนี่ยไปได้เร็ว
ครับ
นะครับเพราะว่าเราเรา enjoy กับการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆของการใช้เครื่องมือใหม่ๆนะครับแล้วก็ความสะดวกสบาย
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ย adoption ในเรื่องการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างสูง
พูดง่ายๆคนไทยเป็น user เก่ง
ใช่
แต่ยังเป็น developer ไม่เก่ง
ตรงนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญโจทย์หนึ่งนะที่ที่เราก็พยายามดูว่าจะทำยังไงล่ะให้มันเอื้ออำนวยให้ให้ให้
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยมันเกิดระบบนิเวศที่คนไทยสามารถเติบโตได้
ครับ
นะครับมันมันมันต้องทำหลายอย่างไปพร้อมกัน
มาถึงคำถามสำคัญ แต่ยังไม่ใช่คำถามสุดท้ายนะ
ครับ
ก้าวต่อไปของ เอ็ดด้า ที่พี่ชัยมองภาพตัวเองมองภาพ
ครับ
เอ็ดด้า เอาไว้คืออะไรครับ ที่มันจะเป็นสิ่งที่ยังคงเหนี่ยวรั้ง ให้พี่ชัยยังอยู่ตรงนี้ยังทำหน้าที่ ซี อี โอ ต่อไปอีกสมัยหนึ่ง
ก็คือการทำงานให้มันเสร็จให้มันสำเร็จนะครับบางอย่างมันทำเสร็จแต่มันไม่สำเร็จทำเสร็จก็คือเห็นชิ้นงานแล้วแต่ว่าไม่มันไม่ตอบวัตถุประสงค์ของการทำมันขึ้นมา
อืม มันยังไม่ perform อ่า ครับ
อย่างเช่นการทำของมาก็ต้องการให้คนเอาไปใช้
ครับ
ทำของเสร็จมันก็คือเสร็จแต่มันยังไม่คนเอาไปใช้ก็ยังไม่สำเร็จความสำเร็จก็หวังว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะถูกเอาไปใช้งานนะอย่างเช่น Digital ไอ ดี ตอนนี้มันเริ่มมีโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างมันเริ่มเสร็จแล้ว แต่ step ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือทำให้มันเกิดการใช้งาน อย่างปีนี้เนี่ยเราก็ตั้งเป้านะครับโดยกรรมการบอร์ดเราเนี่ยก็บอกว่าไปทำให้บริการภาครัฐทั้งหมดที่เป็น e-service เนี่ยใช้ Digital ไอ ดี นะครับในการเข้าถึง ดังนั้นเนี่ยประชาชนก็จะได้ประโยชน์ก็คือว่าไม่ต้องมานั่งนั่งจำ username password ในการเข้าเว็บไซต์ภาครัฐ ใช้สแกน คิว อาร์ code ปุ๊บเข้าได้เลย
ครับ
นะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งภาพของความสำเร็จของ ETDA อีกโจทย์หนึ่งเป็นเรื่อง เอ ไอ กับ Data
ครับ
นะครับเรื่อง เอ ไอ เนี่ยปัจจุบันทุกวันนี้ผมก็พยายามให้น้องๆใช้ เอ ไอ ในการทำงาน แล้วก็หลายคนก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันเป็นประโยชน์กับเขานะครับแต่ก็ต้องมีข้อพึงระวังว่าสิ่งที่มันช่วยเราทำงานเนี่ยเราต้องตรวจมันดีๆ เพราะว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการหรือว่าสิ่งที่มันถูกต้อง
อืม เพราะฉะนั้น mission ที่ยังไม่
ครับ
accomplished ยังมีอีกเพียบ ดังนั้นพี่ชัยของน้องๆไม่ไปไหน จะต้องทำให้สำเร็จแล้วก็เสร็จสิ้นรวมไปถึงเกิดประโยชน์
ครับ ครับ
ในทุกๆมิติ
ครับ
โอเคครับ สู้ต่อไปฮะ
ครับ
ทีนี้คำถามสุดท้าย คำถามประจำรายการของเรา อันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายด้วย ถามจากผู้นำองค์กรเลยฮะ น้องๆคงอยากได้ยินมากๆ ดอกเตอร์ชัยชนะ หรือว่าพี่ชัยของเรา คิดเห็นอย่างไรกับคำกล่าวที่ว่าชีวิตดีเมื่อมีดิจิทัลครับ
ครับเป็นคำพูดที่มันถูกกลั่นกรองมาจากการ ทำเวิร์กช็อปกันในองค์กรว่า เอ็ดด้า เนี่ย มีตัวตนอยู่เพื่ออะไร เรามีตัวตนอยู่เพื่อให้ชีวิตของคนไทยทุกคนดีขึ้น โดยการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้าไป เสริมเขา แล้วอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงเนี่ยเราก็พยายามที่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้เขา นะครับมันก็จะมีทั้งสองมิติในเรื่องของปัญหาเราก็เข้าไป ดูแลป้องกันแก้ไข ในเรื่องของโอกาสเราก็เอาเครื่องมือนี้ไปเติมเสริมให้เขามีโอกาสเพิ่มขึ้นเราก็หวังว่า เอ็ดด้า เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของคนไทยดีขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล
เป็นที่น่าจับตานะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่า เอ็ดด้า ในปีถัดไป ในมุมมองแล้วก็การนำของพี่ชัยจะเป็นอย่างไรต่อ จะเห็นว่ามันมีประเด็นท้าทายมาจากทุกทิศทุกทาง แต่เราก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าด้วยพลังอันเต็มเปี่ยมของหัวเรือใหญ่ของผู้นำของ เอ็ดด้า อย่างดรชัยชนะ ที่เปรียบเสมือน Digital Facilitator จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นกลไกที่สำคัญในการผลักดัน Ecosystem ของระบบดิจิทัลในเมืองไทยมากๆ ซึ่งมันก็จะเอื้อต่อความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ของไทยได้อย่างแน่นอน รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ฝาก เอ็ดด้า ด้วย แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชัยมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ ความรู้มาร่วมพูดคุยเบื้องหลังชีวิตของ ซี อี โอ ของหน่วยงาน ซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญระดับประเทศที่จะช่วยผลักดันให้ประเทศของเราเป็นดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบจริงๆ คือมันเป็นภารกิจที่ใหญ่มาก แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำสำเร็จเสร็จสิ้นได้ในปี สอง ปี สี่ ปีที่ผ่านมาคืบหน้าไปในหลายมุม แต่ สี่ ปีหลังจากนี้ยังมีอีกหลายมุมให้ต้องพัฒนาต่อ ให้ต้องเดินต่อ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับ หากใครที่พลาดไปนะครับใน อี พี ก่อนๆ ย้อนกลับไปดูนะครับ ไม่อยากให้พลาดจริงๆสำหรับทุกเทรนด์เทคโนโลยีดีๆ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ เอ็ดด้า เอาไว้ด้วย อย่างที่บอกนะครับว่านี่คือ อี พี สุดท้ายแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจากใจจริง ไม่ว่าท่านจะเข้ามาฟังบ้าง ไม่ฟังบ้าง หรือฟังทุก อี พี แต่ย้ำนะครับว่าทุกคนสามารถกลับไปรับชมแล้วก็รับฟังย้อนหลังได้ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี ห้า ได้ทุกช่องทางของ เอ็ดด้า เลย และเราสัญญาว่าเราจะกลับมาใหม่ในซีซั่นต่อไปที่ทั้งสนุก ทั้งมีความรู้ได้สาระ แล้วก็มีเรื่องดิจิทัลที่เข้มข้นพัฒนาไปมากยิ่งกว่าเดิม แต่สำหรับซีซั่นนี้ผมตะพี่ภูและ Edu by เอ็ดด้า ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนจนกว่าเราจะพบกันใหม่ รักษาสุขภาพและเรียนรู้เรื่องดิจิทัลตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับ